ที่ที่เราจะนำพาทุกท่านเดินทางไปสู่ท่ามกลางแสงแห่งดวงดาว
เปิดวิกบิ๊กสามพาโนรามา
เพื่อสัมผัสความสุขสุดจินตนาการ
ด้านหลังดิฉันตอนนี้นะคะก็เป็นเหล่าแฟนคลับ
อย่างไม่รู้จบ
ค่ะซึ่งครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งแรกเลยที่ทางช่อง สาม ยังเปิดโอกาสให้แฟนคลับได้เข้ามาร่วมงาน โดยมีจำนวนประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนค่ะ
มันเป็นทาสแล้วทำไมมันถึงอ่านออกเขียนได้
โลกคือละคร แบ่งเป็นตอนตอน ตัวละครคือคนทุกคน บทในละคร อาจจะยอกย้อนยุ่งยาก ฉากแห่งความงดงาม ฉากแห่งความเสียใจ ต่างมีไว้ให้เราฝึกฝน
เกิดมาเป็นคน อยากที่มีจน ความเป็นคน อาจจะซับซ้อนเรื่องได้ แต่จะเป็นเช่นไร จะเป็นตนของใคร ฉากสุดท้ายนั้นคือความจริง อยู่ในละคร อาจจะสับสนหรือไง
ถ่ายตูด คนนี้ถ่ายถ่ายก้น
อยู่ในละคร อาจจะซับซ้อนหรือไง อาจจะเป็นเช่นไร จะเป็นตอนของใคร ฉากสุดท้ายนั้น อยู่
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณประสานมาลีนนท์ รองประธานกรรมการบริหารและรักษาการกรรมการผู้จัดการสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
เรียนท่านผู้บริหารจากบริษัทเอเจนซี่ ท่านสื่อมวลชน และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้กรุณาสละเวลามาร่วมงานในวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นงานที่เราเจอกันเป็นครั้งที่สองของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับโปรแกรมของครึ่งปีหลังของครอบครัวละคร ซึ่งรับรองว่า สนุกสนานตื่นเต้นครบทุกรสชาติ และจะต้องสร้างกระแสต่างๆได้ไม่แพ้ครึ่งปีแรกอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่โปรแกรมของครึ่งปีหลัง ผมก็ขออนุญาตย้อน ไปพูดถึงผลงานในครึ่งปีแรกสักเล็กน้อย ซึ่งทุกช่องสามรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่สามารถผลิตละครคุณภาพออกมา และได้รับผลตอบรับอย่างน่าชื่นใจ โดยเฉพาะการปลุกจิตสำนึกให้รักชาติบ้านเมือง รักและสำนึกถึงแผ่นดินเกิด รักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างละครขุนศึก หรือละครซีรีส์ชุด สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ละครที่เป็นมากกว่าละคร เพราะสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในใจของสมาชิกในครอบครัวให้มาดูละครด้วยกัน และสร้างจิตสำนึกความเป็นสุภาพบุรุษ และความอ่อนน้อมถ่อมตัวของเด็กต่อผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดียิ่ง นอกจากนี้ ยังได้สร้างดาวดวงใหม่ฝากไว้กับวงการได้อย่างเต็มภาคภูมิ และแน่นอนครับ ในครึ่งปีหลังนี้ ครอบครัวละคร จะทำงานกันอย่างหนัก เพื่อให้ได้ละครคุณภาพให้ครบทุกรสรสชาติ ซึ่งจะทยอยออกอากาศให้ชมกันได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เราได้พบว่าในช่วงหัวค่ำมีปริมาณผู้รับชมละครมากเป็นอันดับต้นๆทำให้เรามองว่าละครช่วงนี้น่าจะเป็นละครที่เราสามารถเพิ่มมูลค่าและให้ความรู้แก่ผู้ชมของเราได้เป็นอย่างดี โดยเราจะสร้างให้เป็นช่วง prime time ที่ทุกคนต้องไม่พลาดที่จะติดตามชม และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า prime time หนึ่งช่วงหกโมงครึ่งถึงสองทุ่ม และ prime time สองช่วงสองทุ่มสิบห้าถึงสี่ทุ่มสี่สิบห้า จะไม่แตกต่างกันเลย และเพื่อให้เป็นการเริ่มต้นช่วงเวลาพระละคร prime time หนึ่ง อย่างทรงคุณค่า ช่องสามได้เตรียมละครชุด ลูกไม้ของพ่อ ซึ่งประกอบด้วยละครห้าเรื่อง ที่กล่าวถึงพระมหากรุณาธิคุณในด้านต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของเรา เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกของลูกๆของพระองค์ท่านอย่างพวกเรา ให้เจริญรอยตามพระองค์อย่างเต็มภาคภูมิ และนี่คือความภาคภูมิใจที่เราได้เตรียมไว้ให้ทุกท่านได้รับชม และบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว เราได้เตรียม วี ที อาร์ โปรแกรมต่างๆในครึ่งปีหลังให้ท่านได้รับชม เชิญรับชมได้เลยครับ